สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง Jr. Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้ก็มาพบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็มาตามกันต่อนะครับกับสองสูตรเทียบชนหลักสิบบนนะครับ ซึ่งเป็นสองสูตรเก่าที่เข้าตัวชนมานะครับ งวดนี้ จะเป็นยังไงจะได้ตัวไหนจะไปต่อหรือไม่นะครับ ของงวดที่แล้วสองสูตรเทียบชนลงเทียบชนไว้ชนกันที่เลขเจ็ดกับเลขศูนย์นะครับ กับผลรางวัลที่ออก เจ็ดศูนย์ศูนย์นะครับ หลักสิบบนนะครับตัวที่เข้ามาคือ เลขศูนย์ สถิติของทั้งสองสูตรก็ถือว่าเดินดีนะครับเข้ามาก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดนะครับสิบเอ็ดงวดติดนะครับเดี๋ยววันนี้เราลองมาตามดูนะครับว่าจะไปต่อหรือไม่นะครับ คำเตือนนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชม หรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ก็อย่างที่บอกนะครับสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็เป็นเพียงหลักสถิตินะครับ เป็นการคิดคำนวณย้อนหลังอนาคตก็ต้องลุ้นนะครับว่ามันจะเป็นไปตาม นี้หรือไม่ รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สองสูตรนี้เทียบชนสถิติเข้ามาจากงวดที่ออกหกศูนย์หกนะครับเข้ามาก็สิบเอ็ดงวดติดนะครับ ก็บางงวดก็ชนกันสามตัวสองตัวหนึ่งตัวก็มีนะครับ ของงวดที่แล้วชนกันอยู่สองตัวเจ็ดกับศูนย์นะครับเข้ามาที่เลขศูนย์ เดี๋ยวของงวดนี้เรามาดูสูตรนะครับ สูตร ที่หนึ่งนะครับ สถิติจากงวดเดียวกันนะครับของทั้งสองสูตร สูตรนี้เป็นตัวเลขสี่ตัว ของงวดที่แล้วนะครับกับรางวัลที่ออก เจ็ดศูนย์ศูนย์นะครับ หลักสิบบนนะครับเลขศูนย์เข้ามา ของงวดนี้ ตำแหน่งของสูตรนะครับ ตำแหน่งของสูตรก็จะเป็นหลักแสนนะครับตัวแรกมาบวกด้วยหลักร้อยหลักสิบเลขหน้าครั้งที่สองนะครับแล้วก็ หลักร้อยของเลขท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับ ของงวดนี้นะครับ ห้าบวกสี่เป็นเก้า เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบ สิบบวกแปดเป็นสิบแปด ได้เลขแปด เพิ่มไปทีละหนึ่งแต้มนะครับสูตรนี้ก็จะเป็น เก้า ศูนย์ หนึ่ง สิบหก กพหกแปดนะครับ จะมีมาหรือไม่จะไปต่อหรือเปล่านะครับในตำแหน่งของหลักสิบบนนะครับท่านผู้ชมก็ ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับสูตรนี้ เรามาดูสูตรที่สองนะครับ ที่จะเอามาเทียบมาตัดนะครับ สถิติจากงวดเดียวกันนะครับสูตรนี้เข้ามาก็สิบเอ็ดงวดเหมือนกัน แต่สูตรนี้เป็นสูตรเก่าที่ลง หลายงวดกว่านะครับ สูตรนี้งวดแรกที่ลงสิบหกธันวาคมนะครับก็เข้ามานะครับ สองมกราคมก็เข้ามา สิบเจ็ดมกราคมนะครับก็เข้ามานะครับ แล้วก็หนึ่งกุมภาที่ผ่านมาก็เข้ามาที่เห็นผลงานก็สี่งวดติดนะครับสูตรนี้ ของงวดที่แล้วนะครับคำนวณไว้หนึ่งสี่เจ็ดศูนย์สาม กับผลรางวัลที่ออก เจ็ดศูนย์ศูนย์นะครับ หลักสิบบนนะครับคือเลขศูนย์ เรามาดูของงวดนี้นะครับ ตำแหน่งของสูตรก็จะเป็นหลักแสนนะครับตัวแรก แล้วก็มาบวกด้วยหลักสิบเลขหน้าครั้งที่สอง แล้วก็มาบวกด้วยหลักร้อยของเลขท้ายครั้งที่สองนะครับ หลักแสนนะครับก็คือเลขห้า หลักสิบเลขหน้าครั้งที่สองก็เลขหนึ่งนะครับแล้วก็หลักร้อยของเลขท้ายครั้งที่สองก็คือเลขหก ห้าบวกหนึ่งเป็นหก หกบวกหกเป็นสิบสอง ได้เลขสองสูตรนี้เพิ่มไปทีละสามแต้มนะครับห้าตัว ก็จะเป็น ห้า แปด หนึ่ง สี่ สิบหก กพหกแปด จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมานะครับในตำแหน่งของ หลักสิบบนนะครับ ถ้าเราลองมาเทียบชนกันดูนะครับระหว่างสองสูตร ตัวที่ชนนะครับก็จะมีเลขแปด เลขเก้าไม่มีเลขศูนย์ไม่มีมีเลขหนึ่ง ชนกันอยู่สองตัวนะครับ ชนกันที่ เลขแปด แล้วก็เลขหนึ่ง สิบหกกพหกแปด จะมีมาหรือไม่จะไปต่อหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมก็ ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับ กับสองสูตรนี้นะครับสถิติที่ผ่านมานี่ก็ถือว่าเดินดีนะครับ ทั้งสองสูตรยังไม่ผิดนะครับ เข้ามาก็สิบเอ็ดงวดติดนะครับ งวดนี้ก็ลองวิเคราะห์ดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับจะไปต่อหรือไม่ การตัดสินใจก็ขึ้นอยู่แต่ละท่านนะครับชอบถูกใจตรงใจก็นำไปใช้นะครับ แต่ถ้าดูแล้วคิดว่าไม่ใช่นะครับหรือว่าไม่ชอบก็ดูไปผ่านๆนะครับไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกตัวไหนนะครับก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาเจอถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามช่องไว้ Jr. Channel หวยฟรีนะครับทาง YouTube แล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือน เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ